โอเคครับก็สวัสดีน้องด้วยนะฮะวันนี้มาพบผมKraProwอีกแล้วนะแหมช่วงนี้รู้สึกตัวเองไม่ค่อยสบายหลังจากที่เล่นเกมผีไปนะครับรู้สึกได้ถึงการป่วยเลยนะฮะก็คือ ขอโทษทีนะครับแหม โอเค ก่อนอื่นก็มาจะว่าไงดีก็ตอนนี้ก็อยู่ในซีรีส์ One Piece นะครับกันใน part ที่ 3 แล้วใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะใช่นะครับโอเคตอนนี้เรามีเนื้ออะไรบ้างเนี่ย ได้เหล็กมา2ก้อนนะครับ โอเคต้องเอาอาหาร จำเป็นมากจะเป็นอย่างยิ่งนะครับรู้สึกว่าตอนนี้ โอเคน้องๆมีน้องๆเขาส่ง เรียกว่าส่งภาพมาให้ผมนะครับก็คือ เหมือนจะแบบเนี่ยไอ้ทอชเบอรี่เนี่ยสามารถนำไปทำแผนที่ได้นะฮะ ก็คือเราก็จะมีแผนที่แบบนี้นั่นเองโหไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยนะที่ช่วยกันมาคอมเมนต์นะฮะก็คือ คอมเมนต์แบบให้ความรู้นะว่ามีบอสอะไรบ้างนะฮะบอสนากา นะฮะมีหัวอะไรต่ออะไรไฮดงไฮดราอะไรก็ว่าไปนะครับขอบคุณที่มาคอมเมนต์กันนะฮะก็ขอให้เป็นอย่างนี้ทุกๆ part เลยนะครับ แล้วก็จะว่าไงดี500ไลค์ด้วยโอ้โหอันนี้ก็ภูมิใจเหมือนกันเนี่ย500ไลค์ <laughs> แต่ปกติ1,000ไลค์แหมอันนี้ก็ไม่หวังอะไรมากนะครับ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเราเอง ตาย skill นี้ มันต้องใช้ตอนไหนวะ อึ๊บ ตกลงไหมเอาโจรสลัดบินขึ้นไปแล้วหายเลยอ๋ออยู่นี่ skill นี้ใช้ยังไงไม่รู้อะฮะจำไม่ได้แล้วใช้ยังไง อ้าวเลือดมันเต็มเฉยเลย อ๋อ เป็นการดูดเลือดเหรอวะเนี่ยไม่เข้าใจละนี่เนี่ย เฮ้ย ไม่ใช้แล้วโอเคแล้วก็มีน้องๆบอกว่านะครับให้ผมเนี่ยใช้ พลังระเบิดเลยนะฮะเพื่อปราสาทมันจะพังนะไม่ต้องขุด โอเคเป็นไงเป็นการลองดูนะ5 4 3 2เฮ้ยได้วะ ได้เว้ยโอเคครับถือว่าได้นะฮะ ระเบิดปราสาทเลยนะไม่ต้องขุดนะเป็นอะไรที่ง่ายดีเหมือนกัน เย็ดเคแต่รู้สึกว่า monster จะเยอะไปหน่อยดิอุ๊ยโอ้เดี๋ยว ยังไงตอนนี้เนี่ยถึงเราจะระเบิดปราสาทได้ผมก็ยังไม่พร้อม เข้าปราสาทอยู่ดีเลยเพราะว่าจะว่าไอเดีย แม่งโหดมากนะครับก็คือ เอ้ย อุ้ย อะไรเนี่ย เมื่อกี้เราได้แผนมาได้ไงอะครับ ไอ้ผลปีศาจเอ้ย ผลปีศาจนี้มันคืออะไรกันแน่เนี่ย ดีจ้าสวัสดีนะเราเองสวัสดีเราเองสวัสดีนะเราเอง ตาย โอเค โอเคครับ part นี้ผมขอ ทำอะไรดีวะมีน้องๆมาผมสร้างบ้านเลยเนี่ยสร้างบ้านก็สร้างครับโอเค สร้างบ้านก่อนค่อยๆนะครับเราไม่ต้องรีบ นะฮะไหนๆคือเดี๋ยวเราก็ต้องลงเหมืองลงอะไรอีกอะจริงแม่ กว่าจะโหดมันก็ต้องอีกนานเลย โอเคครับได้เนื้อมาแล้วนะฮะ ตัดไม้เพิ่มสร้างบ้านโอเคจะไปขวานมา เอ้ยตัดไม้ตัดพวกไม้พวกนี้ด้วยครับเอ้ย นี่ไง ไม้พวกนี้น่าจะดูดีกว่านะครับ แม่โอเคค่อยๆไป มีน้องๆคอมเมนต์ด้วยนะบอกว่าพี่ KraProw หน่อยพี่ KraProw สมาธิสั้นจัง <laughs> พูดแบบวอกแวกอะไรนะครับก็คือจะว่าไงดีอะ มันก็ต้องมีวอกแวกบ้างเว้ยเป็นสไตล์อะไรเงี้ยเนาะไม่ใช่ละ โอเคได้โอ๊กวูดมานะครับน่าจะพอสำหรับการ สร้างบ้านนะฮะ ไม่น่าพอหรอก <laughs> โอเค เมื่อกี้เราได้ skill อะไรมาไม่รู้อะนะครับโอเคเอาเป็นทางเข้าบ้านทางไหนดีเนี่ย เตียงทางนี้ทางเข้าบ้านนี่ก็ต้องไปทางนู้นเนี่ย เฮ้ย อ๋อเสียงเราเดินเองโทษทีครับมาเริ่มเลยแล้วกันนะ ไป สร้างบ้านเป็นบ้านง่ายๆก่อนนะครับเอาเป็นให้มันดูเหมือนกลายเป็นบ้านก่อน ก่อนอื่นก็ต้องวาดเค้าโครงให้มันนะครับแล้วก็ ตรงนี้เอาไม้อุดแม่งเลยเอาหินอุดไม่ใช่ไม้โอเค ประมาณนี้พอไหม และเนี่ยคืออะไรอ่ะอ๋อนี่เป็น อันนี้เป็นอะไรดีอ่ะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันช่างมันเถอะครับ โอเค เฮ้ย วางผิด ฮึบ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 ไม้พอได้เลยครับโอเค ก็ถือว่าเริ่มเป็นเค้าโครงบ้านนะฮะ ไป บ้านเรานี่จะเรียกว่าอยู่ติดธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติล้อมรอบเลยนะฮะ ไฟไหม้ทีละรู้เรื่องเลยนะ <laughs> โอเค เยี่ยมเดี๋ยวขอก่อนอื่นเดี๋ยว music ศูนย์เลย โอเค ขี้เกียจสร้างบ้านแล้วอ่ะ <laughs> ไม่อยากสร้างบ้านเนี่ยไปผจญภัยครับมาโลกใบนี้ทั้งทีมันต้องผจญภัยจริงไหมโอเคสร้างบ้านก่อนแล้วกันนะครับ part นี้สร้างบ้านโอเคลุย มา ค่อยๆสร้างไป ได้หิ่งห้อยมาอีกแล้วครับ จะว่าไปนี่มันก็ต้องมีวิธีการ craft แผนที่ใช่ไหมเดี๋ยวนะ เปิด craft guide แผนที่อยู่ไหนเอ่ย แผนที่เอ้ยนี่คืออะไร Blocking Nightmare อะไร มีของหลายอย่างใน Twilight Forest เลยครับ อึ๊บ แผนที่อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ Block and Chain คืออะไรเนี่ย อันนี้จริงเราก็คราฟดาบไอ้นี่ได้นี่ว่า ลืมไป มา Pepper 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 นี่ไง ไหนวะ อันไหนที่ว่ามัน <laughs> โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ แผนที่ สร้างบ้านก่อน เอาเซฟเรื่องยากไป เดี๋ยวน้องๆหาผมไม่มีสมาธิวอกแวกอีก โอเค ไป อ้าว ทำไมไม้ไม่เหมือนกันวะ ไปช่างมันเถอะครับ เราไม่ค่อยแคร์อะไรอยู่แล้ว ไม่แคร์กันใช้ไม้นี่วางเลยก็ได้ โอเค จิบจิบจิบ ลำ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  พอ โอเคครับ เหล็กมี2ก้อนนะ เอามาทำอะไรดีวะ เหล็ก2ก้อนยังไม่พอครับ ถ้าเอาเหล็กมาเราต้องใช้เอามาทำที่ขุดก่อนนะฮะ ดังนั้นต้องลงเหมือง เดี๋ยวค่อยลงแล้วกัน ไม้คนละสีด้วยนะเนี่ย โอ้ เดี๋ยวบ้านจะไม่สวยอ่ะ แย่จัง ช่างมันเถอะ เราไม่แคร์อยู่แล้วนะครับ อึบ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  ไม่เหลือให้เว้นเป็นไอ้นี่เลยนี่หว่า กูวางผิดอีกแล้ว อ้ายตายสิ หินก็หายไปไหนหมดวะเนี่ย หินในนี้น่าจะมี โอเค เรามีกล่องอยู่นี่ว่า โอเคครับ เราลองมาเปิดผลปีศาจ เอ้ย ลืมเสกด้วยเนี่ย ตอนแรกผมบอกกับท่านผู้ชมว่าจะเสกพาละกล่องใช่ไหม ยังไม่ได้เสกเลยอะ เอาเสกหน่อย ไม่ได้เลยเลยครับ โอเคฮะ ขออนุญาต game mode นะครับ อย่าลืมเคยบอกกันไปแล้วว่า จะเสก part ละกล่องนะฮะ ก็ part ละกล่อง เมื่อกี้ part ที่แล้วก็ไม่ได้เสก ไม่เป็นไรช่างมัน ถือว่าโมฆะกันไปผมลืมเอง นะฮะ part นี้ เอากล่อง ขอกล่อง2แล้วกัน กล่อง2มีโอกาสได้เยอะที่สุดนะครับ ส่วนกุญแจเรามีอยู่แล้ว โอเค ชับ game mode 0ขอให้ได้ของดีๆ อึ๊บ ผลแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ผลเดิมเป๊ะเลยจ้า แหม ขอบคุณครับ ไม่คิดให้ผลอื่นเลยใช่ไหมเนี่ย น่ารักจริงๆเลย โอเค ไม่มีอะไรแล้วนะ ใช่ไหม หมดแล้วนะ ของเขิง อันนี้เอาไว้ติดตัวดีครับ ต้องเทน้ำทิ้งด้วย เพราะว่า เอาไว้ตักน้ำเวลาฉุกเฉินนะ น้ำเราไม่เข้าอยู่แล้วในมอนนี้ เราไม่จำเป็นต้องใช้น้ำนะครับ มอนนี้ โอเค ใช้น้ำไว้ปลูกของปลูกข้าวก็พอนะฮะ โอเค ไปไหนต่อดีนะ ทำอะไรต่อดีเนี่ยกูลืมเลยโอ้ยสร้างบ้านโทษโทษโทษ พอดีไม่ค่อยสบายมันไม่เกี่ยวนี่หว่า ตึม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  อันนี้จริงมันต้องเหลือให้เว้นทำกระจกด้วยเนี่ย โอเค เป็นช่องไว้ทำกระจกด้วยครับอันนี้ทำกระจกทำกระจก เอา ฮึบอึบ อึบ อึบ เริ่มดูดีในระดับหนึ่งนะฮะ โอ้ย แล้วถ้าเราตกมานี่เราทำไงดีวะเนี่ยต้องคราฟบันได ทำบันไดเป็นทางขึ้นไว้ แล้วบันไดมันคราฟยังไงวะลืม บันไดคราฟไงวะ สติ๊กวางใช่ไหม แล้วก็ตรงกลางเหรอไม่ใช่ ลืมอะครับบันไดไงเดี๋ยวดูแบบเอ๊ะถ้าจำไม่ผิดนี่มันต้อง วางไว้รอบ แบบนี้แล้วไว้ตรงกลางสติ๊กแบบได้แล้วบันไดขอบคุณครับ ได้มาแล้วฮะ ฮึบฮึบฮึบเรียบร้อยแค่นี้ก็ ใครตกก็ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะฮะ ตกมาขึ้นได้โอเคพอ ที่เหลือเราเว้นไว้ทำกระจกนะครับเอากระจกมาใส่ เสาบ้านจะเป็นมากฮึบ ฮึบ ฮึบ โอเค บ้านเราจะอยู่ติดกับป่าไม้อย่างนี้นะครับ มันทำให้ได้อรรถรสความเป็นป่าดีเนี่ย คิดได้ไงวะเนี่ย โคตรอินดี้เลยครับ ที่เหลือใส่กระจกไว้ อันนี้ต้องขุดเพิ่มนะครับต้องขุดออกเพราะว่า มันไม่สวยอ่ะต้องมีเว้นที่ไว้กระจกบ้างนะครับ นอนเตียงดีๆทั้งที โอเคขอทุบเตียงทิ้งก่อน วางดีๆครับ วางเตียงตรงนี้ฮะ โอเค ฮ่า บ้านเริ่มเป็นบ้านแล้วครับโอเคครับ มาพอบ้านเริ่มเป็นบ้านเราลองไปผจญภัยสักหน่อยแม่ เนอะอยู่งี้เบื่อตายเลยใช่ไหมฮะท่านผู้ชมเบื่อเหมือนกัน ครับของคราฟเพิ่มหน่อยนะ อึ๊บ โอเค ดีจ้า อ่ะกล่องจะได้ใหญ่ๆขึ้นหน่อยนะครับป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 ับ เก็บของไม่จำเป็นทิ้งซะ ฮึบฮึบเอ้ยนี่จำเป็นไอ้นี่ก็จำเป็น โอเคเหล็กไม่จำเป็น เรียบร้อยนะครับที่เหลือก็ เราลองไปเมืองหิมะดูดีกว่านะครับเพราะว่าผมจำได้ว่ามีน้องคนนึงบอกผมไว้ว่าพี่ KraProw ครับถ้าพี่เข้าไปในเมืองหิมะธรรมดาพี่จะหนาวตาย นะถ้าพี่อยากเข้าไปในเมืองหิมะได้นี่พี่ต้อง ฆ่ากับหมาป่าหิมะก่อนซึ่งผมก็ฆ่าหมาป่าหิมะไปแล้วนะครับตอนนี้ จำได้ part ที่แล้วนะครับถึงฆ่าไปแล้วแม่งก็เหมือนเดิมนี่หว่าเนี่ย ช่างแม่งฮะ แล้วพอเข้าป่าหิมะนะ บอกเลยครับ ข้อแรก อุ้ย อุ้ย แม่งสเมิร์ฟ สเมิร์ฟ ไม่ใช่สเมิร์ฟ แต่หน้าตาคล้ายสเมิร์ฟ โอ้ย มันให้หนังสือเรามาด้วยครับ ทำไมหน้าจอแปลกๆวะ โอเค แบบนี้ถูกแล้ว อะไรมาเนี่ย ได้อะไรมา ไม่ขี้เกียจอ่านนะครับ ช่างมันเถอะ <laughs> โอเค ไปเลยครับ ในเมืองหิมะนี้นะครับ ถ้าเราจะเจอกับใครแล้วคงจะต้อง อุ๊ย ติดสายนะสโลว์แล้วนะ คือตอนนี้ถ้าสมมติเราตายในนี้นี่เราก็ไม่สามารถหวนคืนเลยนะครับ โอเคฮะ ตลุยเมืองหิมะกันดีกว่า ทางนี้มีบ่อน้ำด้วยนะครับ ข้างล่างนี่คืออะไรไม่รู้ฮะ เดี๋ยวน่าจะไม่ลงไป ตอนนี้วิ่งก็ไม่ได้นะครับ วิ่งก็เนี่ยเร็วสุดได้แค่นี้แหละฮะ เปลืองพลังงานต่างหาก ในเมืองหิมะต้องมีอะไรบ้างแหละ เฮ้ย เจอแล้ว เจอปราสาทนะครับ ปราสาทฟรอเซน นะฮะ Snow Queen อยู่แถวนู้นใช่ไหม แม่งเอ้ย วิ่งช้าชิบหาย เย็ดเข้ อู้เสียงมาแล้วครับ โอ้โห หิมะเยอะมาก ปกคลุมแบบทั่ว เอ้ย มีเต่าทองด้วย กวาง ฆ่ากวางก่อนนะครับ จะต้องใช้ ว้าว มันคืออะไรกันนี่ มันคืออะไรกันเนี่ย ไม่ใช่ปราสาทใช่ไหม หรือว่าเป็นปราสาทอันนี้ ใช่ปราสาทปะ ไม่น่าจะใช่มั้ง ไม่เหมือนเป็นกำแพงเฉยๆอะท่านผู้ชม สร้างกำแพงนี้เพื่ออะไรวะ อู้ น้ำ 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 อุ้ย ข้างในมีอะไรวะเนี่ย อุด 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 อุดก่อน อุดก่อน ข้างในเป็นน้ำเหรอวะ อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว อู้ สเมิร์ฟ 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 อู้ สเมิร์ฟตีแรงมาก มันชื่อโคโบรนะครับ ไม่ใช่สเมิร์ฟ อุ้ย โอ้ย โจรสลัด ไอ้พวกโจรสลัดเอ๋ย ข้างในนี้มีน้ำเหรอวะ หมายความว่าไงกันเนี่ย เฮ้ย มีเพนกวินด้วย นี่มันพี่เป้ด้วยเพนกวินเนี่ย โอ้โห ภาพมันลายตามากเลยครับ ไม่เป็นไรฮะ เรามี mod ไอ้นี่อยู่ เราสามารถ warp กลับบ้านได้เลย ถือว่าเรามา survey แล้วกัน เฮ้ย ข้างบนมีเพนกวินเพียบเลยวะ ดูเหมือนว่าเราต้องขึ้นไปข้างบนแล้วแหละครับ โอเค เกมนี้นะฮะ ตอนนี้มันคือเราก็ยังมีโดริกิ ค่าโดริกิเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าอาจจะหาได้ยากหน่อยเนี่ย เพิ่งจะมี 39 โดริกิเอง ต้องเก็บเป็นร้อยอ่ะ กว่าจะได้ skill โซมา กว่าจะได้ skill บินมา รู้สึกเสียดายของเก่าเหมือนกันนะครับ แต่ว่าทำไงได้นะฮะ สร้างแบบใหม่ของเก่าก็หายอย่างนี้แหละ อึ๊บ อึ๊บ ข้างบนไม่เป็นปราสาทได้เลยครับ อุ้ย สวัสดีจ้า สเมิร์ฟ กลับบ้านดีกว่าครับท่านผู้ชม Waypoint Home Teleport เรียบร้อย อ่ะ นี่แหละวิธีกลับบ้านทางแรกของเราครับ เป็นการลง mod นี้ก็ถือว่าช่วยอะไรได้เยอะเลยนะ เราไม่ได้โกงนะ พูดเลยนะครับ โอเค คราวนี้เราลองไป survey ปราสาทไอ้นี่บ้างดีกว่า survey ที่นี่บ้างนะครับ ว่ามันจะมีอะไรนะฮะ สวัสดีจ้า ดูเหมือนว่าอันนี้เราจะเข้าเป็นห้องกับดักอะเนี่ย โอ้โอ มืดมาก torch มี torch ไหม ไม่มี ใช้นี่เป็น torch ได้ไหม ไม่ได้ว่ะ ต้องปักก่อนถึงจะมีแสงไฟ โอเค ไม่มีนี่ด้วยอะเรายังไม่มีถ่าน อุ้ยอุ้ย อู้อะไรวะ โอ้โห no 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 โอ้โหตีไม่ได้ว่ะ ตีไม่ได้ครับท่านผู้ชม อะไรหมายความว่าไงกันเนี่ย มันกะทิเดี๋ยวค่อยกะทิ โอ้ยมันไล่กัดเราใหญ่เลย โอ้โห นี่มัน spawn เจอแล้ว อะไรกะทิมาเมียวเมียวเมียวอู้เดี๋ยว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  โอ้ข้างบน โอ้ดู ต้องระวังเลยโอ้ตีมันไม่ได้เลยครับ ตีไม่ได้เลยฮะ <coughs> ดูเหมือนว่าต้องระเบิดอย่างเดียวครับ แต่ระเบิดนี่จะเป็นอะไรที่เปลืองทรัพยากรมาก มันต้องมีวิธีนี่ดิ ต้องมีวิธีทำให้ โอ้ ถึง The King แล้ว อู้โอ้โห The King The King ตีแรง โอ้โห หาที่แอบก่อน โอเค Twilight Lich นะครับ มันต้องมีวิธีทำให้เอาค้างค้าง เอาค้างเฉย โอเค มันต้องมีวิธีทำให้ไอ้พวกเอฟเฟกต์พลังงานนี้มันหายไปครับ ไม่งั้นเราไม่สามารถโจมตีใครได้เลย มันต้องมีวิธีปิด โอ้โห ตายเลยเหรอ ตีแรงมาก ไอเวน โอ้โห โหดว่ะ ให้ตายแต่ Robin นะครับ ไม่เป็นไรเลยเหนือผลวิชาที่ผลหนึ่ง ถึงแม้จะเป็นผลเดิมก็เถอะนะฮะ ทำไงได้ล่ะ โอเคสำหรับ อุ้ย ยังมีขึ้นอีกเหรอเนี่ย แม่งเอ้ย ไม่น่ารีบไปเจอเลยครับ The King โอเคสำหรับ part นี้ขอเพียงพอเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นการ survey นะครับ เดินเล่นนะฮะ ก็ โอเค ถึงตายก็ไม่เสียดายอะไรของในนู้นมันไม่ค่อยสำคัญอะไรมากฮะหาใหม่ได้ โอเคครับสำหรับ part นี้ก็พอเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ เอ้ยแต่มันต้องไปเอาอาหารนี่ว่ะ แม่งเอ้ย ขอเอาอาหารก่อนแล้วกัน อาหารน่าจะเป็นสุดแล้ว อุ้ยเราเอาผลปีศาจไปเก็บก่อน เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย อาหารจะเป็นสุดเลยครับ เอาดาบไปเล่มหนึ่งฮะ เอาดาบไปก็ไม่ได้ช่วยเลยเลย ต้องไปเอาอาหารไม่ได้หรอกเอ้ย teleport ได้นี่ว่า ฮึบเก็บของเก็บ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  เก็บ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 โอ้ว้าว no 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 โอเค เออพอย home โอเค <sighs> แม่งเอ้ย ยังไม่ได้ลองใช้ผลปีศาจไอ้พวกนั้นเลยครับ อยากรู้ว่า The King จะตายหรือเปล่า แม่งเอ้ย ยังไม่ได้ลองใช้เลย น่าเสียดาย The King ฝากไว้ก่อน เดี๋ยวต้องแก้แค้น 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 เดี๋ยวนะ เจอเหล็กพอดีเลย อะไรจะโชคดีปานนี้นะครับ หุยเหล็กเพียบเลยว่ะ เฮ้ยเยอะอยู่เนี่ย เยอะอยู่เนี่ย เยอะดีจัง อ่ะ โอเค ไป จบ part หมดละ หมดหน้าที่แล้วละ โอเคครับสำหรับท่านผู้ชมก็วันนี้พอมีเท่านี้นะ See you again ยี่เฮลแล้วเจอกันเจอ part หน้า เดี๋ยว part หน้าเสกมาอีกกล่องหนึ่งโอเค บ๊ายบายครับ